ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ไปชมคลิปนี้ด้วยกันค่ะ
รู้สึกแสบตา น้ำตาไหลค่ะ
ค่ะ น้ำตาไหล
แล้วก็เป็นต้อลมต้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แม่มีอาการคันตา แสบตา เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตา แล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้า
ค่ะ อาการต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน หรือวุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อม เบาหวานขึ้นตา เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ
เพราะว่าอยู่กับแสงแดดมานานก็รู้สึกแสบตา น้ำตาไหลค่ะ
ค่ะ น้ำตาไหล
แล้วก็เป็นต้อลมต้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วได้มาทานดีคอนแทคนะคะ ตั้งแต่กล่องแรกเลยมีอาการดีขึ้นยังไงคะ
รู้สึกว่าดวงตาดูสดใสขึ้น มันชัดเจนขึ้นก็เลยสั่งต่อมาเรื่อยๆค่ะ
อาการที่มองแพ้แสงเนี่ยคือหายไปไหมคะ
ก็หาย
แล้วมีอาการน้ำตาไหลด้วยไหมคะ
ตอนนี้ไม่ไหลแล้วค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะคุณพี่ถ้าดีคอนแทคอะค่ะ พี่มั่นใจแล้วก็มีความประทับใจยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ดีฝ่ายี่ห้ออื่นที่เราลองมาค่ะ
เออ
ก็เลยสั่งต่อเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ชื่อบุญรักษ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ค่ะ คุณแม่คะ ก่อนหน้านี้ค่ะ มีอาการอย่างไรบ้างสำหรับดวงตาค่ะ เดี๋ยวเราให้คุณแม่เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
แม่มีอาการคันตา แสบตา แล้วก็มีเหมียนมีแมลงตอมมีเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะคุณแม่
มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมาก แดงหมด ยิ่งสีขยี้ยิ่งแดง ยิ่งอักเสบ
ค่ะ แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไป อาการเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก เพราะว่าอาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น ประทับใจมันอาการมันดีมาก มันหายไปเลย ไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
ค่ะ
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ แปดสิบสอง ปีครับ ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้ครับ
หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ แล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
ค่ะ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะ ที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะ น้ำตาไหลเป็นต้อนะคะ วุ้นในตาเสื่อมค่ะ สามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะ ค่ะ สนใจนะคะ สั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
คุณป้าวิรอนเอ็มกลางอายุหกสิบเจ็ดปี คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้า แล้วก็ไปหาคุณหมอ หมอบอกว่าตาข้างขวาเนี่ยจอตาคนมันเสื่อมหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็ไปยิงแสงเลเซอร์
ค่ะ
เจ็ดครั้ง แล้วก็ฉีดยาตาเจ็ดครั้ง แล้วก็ แล้วก็มีแต่มองไม่เห็นไปเรื่อยๆ มีแต่ไม่ดีขึ้น
อืม แล้วคุณหมอบอกว่าดวงตาคุณป้ารักษาได้ไหมอะคะ ตอนที่ไปพบหมอ
หมอบอกว่า หมอบอกว่าไอจะช่วยให้ถึงที่สุด แต่ก็ไปทีไรอ่านหนังสือไม่ได้สักที แล้วพอดีป้าก็ทำยังไงเนาะตาก็จะบอดแล้ว แพงก็จะกินว่างี้นะเออเงินมันหาได้
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าตาบอดแล้วก็ลองดูแพงก็จะกินลองดู
ค่ะ ค่ะ
ว่าดีไม่ดีก็จะสุดๆกับคอนแทคนี่แหละก็ว่างี้นะกล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่า เอ๊ะมาทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ตาเริ่มสว่างตั้งแต่กล่องแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ก่อนแรกเลยป้ามั่นใจมากเลย
<laughs> ก็จะทานต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ จะทานต่อเนื่องอยู่
ค่ะ แล้วอาการทั้งต้อกระจกแล้วก็วุ้นในตาเสื่อมตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ จะถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วป้านะ
โอ้
ข้างข้างนี้
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย
จ้ะ
ข้างทางเป็นต้อกระจกขึ้นมาที่ต้อเนื้อข้างนี้จะมองเห็นชัดกว่าข้างนี้อีก
อื ม ค่ะ ดีขึ้น
ไอ้ไอ้ที่มันจอตาเสื่อมนี่มันก็ก็ดีขึ้นเยอะอยู่
ค่ะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอหลายๆท่านทานไปแล้วมีอาการดีขึ้นทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อ้อเองก็มาตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกท่านนะคะว่าถ้าสั่งซื้อดีคอนแทคกับคุณอ้อนะคะ จะได้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ อ้อก็จะมาพาทุกท่านนะคะ ตรวจเช็คสินค้าดีคอนแทคของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องดูจุดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ อ่า ของแท้นะคะ กล่องดีคอนแทคของเราจะเป็นกล่องสีทองแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีโลโก้นะคะ อยู่ด้านหน้าค่ะ อ่า ในส่วนของ คิว อาร์ Code จะมีทั้งสองจุดเลยอยู่ด้านบนกล่องนะคะ คิว อาร์ Code นี้จะต้องสแกนได้จริงด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ต้องมีบาร์โค้ดด้านล่างด้วยนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะของ ดีคอนแทค เนี่ยเข้มข้นมาก แล้วก็สามารถที่จะช่วยฟื้นฟูดวงตาการของท่านได้อย่างแน่นอน วันนี้ค่ะ ในส่วนของ คิว อาร์ Code นะคะ สามารถสแกนได้จริง เดี๋ยวอ้อจะสแกนให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะ ว่า เวลาเราสแกนเนี่ยมันจะต้องขึ้นมานะคะ มีตัวเลขที่สแกนได้จริงด้วยนะคะ เป็นเลขล็อตที่เบิกจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะ ค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ถูกต้องเลยกล่องนี้เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ทุกท่านนะคะที่มีปัญหาดวงตานะคะ สามารถสั่งดีคอนแทคทานได้เลยวันนี้ค่ะ เอามาตอกย้ำความมั่นใจ จะทานให้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ แกะออกมาดูกันค่ะว่าดีคอนแทคของแท้นะคะ เม็ดสีอะไรนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะ ในหนึ่งกล่องนะคะ ดีคอนแทคจะมีสามแผงแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีการทานหลังอาหารเช้า สองเม็ด และก็หลังอาหารเย็น สองเม็ดนะคะ อ้อขออนุญาตแกะออกมา สองเม็ด ในหนึ่งกล่องจะมี สามสิบ เม็ดนะคะ เป็นเม็ดสีส้มแบบนี้ค่ะ ทานง่ายนะคะ เดี๋ยวทานให้ดูเลยค่ะ ทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ทานง่ายค่ะ รสชาติไม่ขมนะคะ ค่ะ ผู้ที่มีอาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน หรือจอประสาทตาเสื่อม วุ้นในตาเสื่อมนะคะ เป็นเบาหวานขึ้นตา สามารถทานดีคอนแทคฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยนะคะ ค่ะ อาการของท่านจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่กล่องแรกเลยค่ะ วันนี้ค่ะ โทรสั่งซื้อนะคะ ดีคอนแทคกับคุณอ้อจะได้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เบอร์โทรที่กำลังขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ อย่าลืมโทรมาค่ะ